อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ตอนนี้กำลังไปรับวัคซีนนะคะ รับวัคซีนตอนสี่ทุ่มนะ <laughs> ได้นัดตอนสี่ทุ่มแล้วก็วันนี้อ่ะอากาศแบบว่าค่อนข้างที่จะแปลกมากเลย มีฝุ่นแล้วก็มีฝน ก็อีกแป๊บนึงจะถึงวัคซีนแล้ว แต่เมื่อกี้แบบฝนตกลงมา ก็เลยอยากให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยที่นี่ฝนตกนะแบบตื่นเต้นจริงๆนะสำหรับคนที่แบบว่า อยู่ในซาอุแล้วฝนตก คิดถึงฝนแหละ อืม อืม แมว ที่ซาอุมีสามยี่ห้อนะคะ วัคซีนมีเอ่อโมเดอร์นาแอสตราเซเนกา แล้วก็ไฟเซอร์ค่ะ แต่ว่าตัวที่น่าจะมารับวัคซีนก็คือแอสตราเซเนกาเลือกรับได้นะคะว่าจะรับอะไร เข็มที่สองอะเลือกได้แต่เข็มเข็มแรกเลือกไม่ได้ พอดีเข็มแรกรับแอสตราไป ก็เลยเข็มที่สองก็อยากรับเป็นแอสตราเหมือนเดิม จะถึงแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะ กลางคืนเขาก็จะเปิดร้านกันเยอะๆแบบนี้ มีแสงสี นี่ถึงแล้วนะคะที่ฉีดวัคซีน ตื่นเต้นนะคนเนี้ย คนเนี้ยตื่นเต้นเลย ก็เดี๋ยวจะลง จะลงไปรับวัคซีนนะคะ โอ้ ทุกคนจะรออยู่ในรถ แมวอยู่ไหนแมวแมว <laughs> ไม่เคยมาฉีดที่นี่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นครั้งแรก เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ แล้วก็ได้นัดวันนี้วันที่สะดวกก็เลยมา ดึกเลยค่ะ ขอเออพอดีเมื่อกี้เขาตรวจใบนัด แล้วก็แอปตะวะกันนานะคะ ไม่เคยมาที่นี่อ่ะ แต่ว่าแต่ละที่มันก็จะต่างๆกันนิดหน่อย ลงทะเบียนนะคะ เช็คนัดทุกอย่างเยอะแยะมากเลย เดินเข้าไปเลย อันนี้คือบรรยากาศสดๆเลยนะคะ โอเค Can hold exit خلاص โอเค thank you ทุกคน ได้รับวัคซีนแล้วนะคะเมื่อกี้ คือแบบเสร็จแล้วอ่ะ เป็น แอสตราเซเนกา เข็มที่สองค่ะ รับวัคซีนแล้วก็เสร็จแล้ว รับวัคซีนเสร็จกลับบ้านได้เลยนะ ฉีดที่นี่ค่ะ Jeddah Eye Hospital ค่ะ ที่นี่คือจองในแอปก็จะเลือกวัคซีนได้ว่าเป็นวัคซีนชนิดไหนนะคะ ตอนนี้สี่ทุ่มแล้ว บนดู คือเข็มที่สองแล้วอ่ะเขาก็ไม่ต้องให้นั่งรอก็ได้นะ ถ้าเข็มแรกก็เขาก็จะให้รอก่อน เราเราจะไปหาอะไรกินกันแหละ แต่ว่ามันก็สี่ทุ่มอะเนอะมื้อดึกสี่ทุ่ม แมวนี่คือแบบที่ประจำเขาเลยนะ เขาจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเบรกแล้วก็จะตกลงไปเลยบุนดู อืมเรียกก็มา อืมร้อน เดี๋ยวเข้าร้านแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เมนู เมนูก็จะแบบให้ดูในร้านแบบนี้ ในมือถือได้เลยนะคะ this this one เอ่อ this one เนี่ย จ่ายเงินผ่านมือถือได้ เขาบอกให้รอที่ร้าน เอ้ย ให้รอในรถ ต้องรอในรถก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแมวออก <laughs> เดี๋ยวตกใจหนักมาก ถ้าแมวออกนี่ไม่ไหวจับเลยนะคะ อยู่บนอยู่ถนนเนี่ย แมวตัวนี้เก็บมาเลี้ยงนะคะ แต่ว่ามาอยู่ตั้งแต่เดือนเอ่อพฤศจิกายน ตอนนี้นานแล้วนะ เจอมาที่ลานจอดรถนะคะ แมวตัวนี้ไม่รู้มาจากไหน แล้วก็เลี้ยงมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย รอรอหยิบกรงใส่แมว แมว แมวเวลาเห็นกรงแล้วก็อยากเข้ากรงเลยค่ะ อืมเข้ามาลูก เข้าแล้วเนี่ย ดูทุกคน แมวเข้ามาแล้วเห็นไหม เห็นไหมคะ ฉลาดมากเลย โอเคจ้า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ไปแล้วนะ
My Lord, I believe. So I pray you guide me on your path to something beautiful, something beautiful. Just like a dream. Oh. Every morning when I wake, it's like a miracle, like a miracle, like a miracle. When I go through the darkest of days, your mercy.